สวัสดี คุณกัน แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 81 ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิด 23 สิงหาถึง 22 กันยา ก็ช่วงนี้เป็นช่วง loop birthday ของคุณกันนะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกัน ในครึ่งหลังของกันยากันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณกันที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณ 91,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 9,300 คนที่ติดตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะคะ ใบแรกตัวแทนของคุณกันนะ The Emperor เช็คต่อ The Emperor หมายถึงใครนะคะ เช็คต่อ ว้าว 3 เหรียญ คุณกันน่าจะดีลกับใครบางคนที่ ถ้าเขาไม่เคยมีครอบครัวมาแล้ว เขาก็อาจจะไม่ใช่คนโสดอะนะคะ มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ Queen of Wands คุณกับเขาอาจจะเจอกันด้วยงานนะคะ การเจอกันนะ นี่ไง Queen of Pentacles งานนำพามาเจอกัน แต่เขาไม่ใช่คนโสด เอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกัน King of Wands หรือต่างคนอาจจะไม่โสดทั้งคู่ก็มีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้ เช็คต่อ The Chariot อาจจะแบบร่วมงานกันแล้วแบบไปได้ดี แต่ว่าในเรื่อง relationship ก็คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่อะเนาะ King of Swords อาจจะมีใครบางคนมีปัญหากับคนของตัวเอง เรื่องของการมีกุ๊กกิ๊กกักกับคนในที่ทำงานนะคะ หรืองานนำพามาเจอกันนะ 6 ดาบ อาจจะมีแบบต่างคนต่างหาย ต่างคนต่างเงียบกันไป เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าต่างคนต่างไม่สามารถจะไปกันได้นะคะ 2 ดาบ 2 ดาบ 3 ไม้เท้า ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ 4 ถ้วย คือมีคนเข้ามาขายขนมจีบ แต่ทางเราก็อาจจะไม่โสด ทางเขาก็ไม่โสดนะ บริหารเสน่ห์เห็นๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ ไม่สามารถจะไปต่อได้ เพราะความไม่ชัดเจน ของทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เอาล่ะนี่คือ พลังงานของชาวลัคนาราศีกันย์ที่ ดูจะอยู่ในค่อนข้างจะ toxic พอสมควรนะ ทีนี้แม่มดจะขอขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้นะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกันย์ Ace of Arrows อาจจะมีการพูดอะไรตรงๆกันไปเลยว่าแบบคงไม่ไปต่อนะ คงพอแค่นี้นะคะ Magic ต้องมีการพูดคุย ต้องมีการใช้สติปัญญาแล้วล่ะว่า น่าจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเรื่องคนคนนี้ซึ่ง เวลาไม่ใช่แน่นอนนะคะ Ace of Staff หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า คืออย่างที่บอกว่ามาด้วยการงานนะคะ มีโปรเจกต์อะไรต้องไปร่วมโปรเจกต์กันไปสัมมนาไปอบรม แล้วก็บังเอิญได้เจอกัน คุยกันถูกคอ ในทางกลับกันไม่โสดจ้ะนะคะ เนี่ยแหละพลังงานทรงประมาณนี้นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ชาวกันย์ ขยายพลังงานถามจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคนคุยดีกว่า Finance and Career งานนำพามาการเรียนนำพามานะคะ คนคนนี้นะ เช็คต่อ นี่ไง Chemistry แม่บอกแล้วไงว่า คุยกันแล้วมันคลิก มันโอเค แต่อย่าลืมว่าเรามีคนของเราอยู่แล้วนะคะ ต้องไม่ลืมตรงนี้นะ Engagement หรือมีครอบครัวแล้วด้วยซ้ำนะคะ นี่คือพลังงานของชาวกันย์ที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะ ทีนี้ ชาวกันย์ชาวส่อง อยากรู้ว่าอะไรยังไง เขาคิดอะไรกับเราเจตนาคืออะไรนะคะ เพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะ การมาของเขา การเข้ามาของเขาเนี่ย สิ่งที่เขาพูดมันจริงไหมนะคะ มันตรงที่ดูคลิปแม่มาหรือเปล่านะคะ แล้วเจตนาเขาคืออะไรนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นไม่ใช้อย่างอื่นเลยนะคะ ใช้รูปอย่างเดียวแล้วคุณกันไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลย แม่มดจะเป็นคนที่บอกพลังงานทั้งหมดให้คุณกันเองนะ inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดในเพจสัก 5 รีวิวก่อนนะ จากหลายร้อยรีวิวเลย คุณจะอยากปรึกษาแม่มดซาร่านะคะสำหรับนี้นะสำหรับครูบาอาจารย์ไพ่สำรับนี้ที่ทำให้แม่มดได้รีวิวดีมากๆเลยนะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอก เจอกันด้วยงานแหละ หรือเป็นอาจารย์ก็ได้ เป็นหัวหน้าก็ได้ เป็นรุ่นพี่ก็ได้ แต่ว่า มันเป็นแค่ คือกิ๊กอะเรียกว่ากิ๊กดีกว่า ไม่ได้ in relation หรือถ้า in ไปแล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าติดนะมีบางคนมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เอาล่ะ move on ได้เลยนะคนที่ใช่ต้องเจอในเวลาที่ใช่นะคะชาวกัน ขอให้ชาวกันแคล้วคลาดจากโควิด -19 นะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีกันที่โสดนะคะผู้ที่เกิด 23 สิงหาถึง 22 กันยานะ พลังงานใบแรกเป็นตัวแทนของชาวกันที่โสดนะคะพลังงานใบแรก Tower มีการจบก่อนหน้านี้ถึงได้โสดนะ ขอบคุณสำหรับ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะขอบคุณ 9,300 คนที่ติดตามในเพจขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ The Chariot เลิกอย่างแบบไม่ทันตั้งตัวเลย คุ้นๆนี่ไง Chariot พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะคุณได้เหมือนกัน เช็คต่อ8ดาบ อาจจะยังต้องเจอกันด้วยงานอยู่แต่ ดูแบบอึมครึม5เหรียญ มีการห่างในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะไม่คุยเลยแหละนะ เลิกคุยเพราะว่า เขาไม่ได้โสด3ถ้วยนี่ไง ความไม่ชัดเจน ขายฝันคนมีเจ้าของอะเนาะ2เหรียญคุณมี2เหรียญแล้วก็มี2ดาบพลังงานไม่เคยโกหกอยู่แล้วอะ และที่สำคัญไม่เคยโกหกแม่มด เพราะไม่งั้นเนี่ยแม่ไม่ได้รีวิวดีมากแน่นอนนะคะ รีวิวใน EP 80 ที่ผ่านมาขมังเวทมากๆลองเข้าไปอ่านกันดูเนาะ King of Cups ชอบบริหารเสน่ห์เจ้าชู้อ่ะคนคนนี้ ไม่เปิดพลังงานแล้วดีกว่าเพราะว่า ตามนั้น นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ผิดข้อใดข้อหนึ่ง ก็จะผิด3ข้อเลย Seven of Coins 7เหรียญ เขาเป็นคนที่แบบชอบบริหารเสน่ห์มีความเป็นเด็ก2เหรียญ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดอ่ะดูสิ2เหรียญ คุณได้เหมือนกันสำหรับคุณกันที่โสดนะ นี่นะคะ เช็คต่อ Love มันเป็นความหลงมากกว่านะแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องจบ Tower เพราะมันไปต่อไม่ได้เนื่องจากว่ามีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวกันที่โสดยังไงแล้วก็ Happy Birthday แล้วก็ขอให้ทุกอย่างลงตัวราบรื่นนะจ๊ะชาวกัน ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีกันที่โสดในช่วง loop ครึ่งหลังของกันยานะคะ Heart to Heart Conversation อาจต้องมีการเปิดใจคุยกันนะในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะ มันคงไปต่อไม่ได้แหละ Romantic Feeling ขายฝันน่ะ Chemistry Romantic Feeling จักรวาลค่อนข้างจะไม่สนับสนุนคนคนนี้นะคะ Soulmate จะเป็น Soulmate ไปไม่ได้เลย เพราะว่าคุณกันคิดว่าทุกอย่างมันคลิกมันลงตัวมากมันใช่หน้าที่การงานหน้าตาความคิดการกระทำคำพูด แต่สุดท้ายเราไม่โสดจบ ทุกอย่างคือปราสาททรายพังทลาย เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆ ชาวกันและชาวส่องนะ ชาวกันที่โสดและชาวส่อง อยากรู้ว่าเขามาพูดเนี่ยเจตนาเขาคืออะไร เขามาพูดเนี่ยจริงใจกับเราไหม เขาเรียกว่าเขามีเจตนาจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า โกหกหรือเปล่านะคะ หรือเขาจะกลับมาไหมนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้รูปอย่างเดียว คุณกันไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟัง แม่จะเล่าให้คุณฟังเองเรื่องของคุณกันนะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อน คุณจะอยากปรึกษาแม่มดSARAHจองคิวมาใน inbox หรือ ID Line ด้านบนนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ซึ่งครูแม่มดนะ ขมังเวทนักแลนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่ สัมผัสได้นะจ๊ะ เอาล่ะ ครูบอกว่าอะไร โอ้ยคุณเจอรักซ้อนแหละ ให้ระวังรักทางไกลด้วยนะ รักจากแอปนะคะ ให้ระวังด้วยนะ แต่พลังงานก็ดูทรงแล้ว ไว้ใจไม่ได้ที่สุดของที่สุดนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณกันผ่านพ้นในช่วงบททดสอบ แล้วก็ในช่วง birthday ด้วยนะ ยังไงก็แคล้วคลาดจากโควิด -19 เจอกัน EP หน้า See you ชาวกันบรุย.